วัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภา2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ วันแห่งความรักนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนวัดน้อยนะครับ ก็ได้มีคุณป้านะครับ ได้ร้องขอชมรมไปนะครับ ขอวิวแชร์ไปนะครับ เพื่อที่จะใช้ดำเนินในชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ คุณป้ารู้สึกไงครับที่วันนี้พวกเรามามอบให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ครับ
ทุกคนนะคะ
อ่า
อ่าอภิดานะครับ
ครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้เอารถมามอบให้ป้าครับ
จ้าจ้า
ป้าจะได้ไปไหนสะดวกสบายครับขอให้ป้าสุขภาพดีๆขึ้นเรื่อยๆครับ
จ้าจ้า จ้า
ทีม
ผมก็ยินดีครับที่ได้เอารถวีลแชร์มามอบให้ป้านะครับขอให้ป้ามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
โอเคครับ
ผมก็ดีใจครับ ที่ได้มามอบรถวีลแชร์ให้กับป้าครับ ขอให้ป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องขึ้นแล้ว
ครับผมว่าตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญนะครับ ผู้ใดที่มีจิตประสงค์จุดประสงค์ที่จะมอบวิวแชร์ เตียงผู้ป่วยก็ดี walker สามขาติดต่อที่เพจของเราได้นะครับ
อืม
ชมรมสองล้อใจบุญนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับ
ค่ะขอบคุณมาก
สุดท้ายนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ